ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ จากช่อง EASY Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคน ก็วันนี้ก็อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะกับเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 7 แล้วนะครับ ทุกคนก็ครบ 7 วันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนวันที่ 8 นะวันนี้ เมื่อวานนะเป็นวันที่ 7 วันนี้เป็นวันที่ 8 แล้วนะครับ ก็ครบ 7 วันแล้วนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะครับ ผมก็จะพามาดูนะครับใน 7 วันนี้นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะ แล้วก็ตอนนี้นะเป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้วนะครับ เข้าสัปดาห์ที่ 2 นะว่าเซิร์ฟเวอร์จีนย่อมันแจกอะไรบ้างนะครับ ทุกคนผมบอกเลยว่าแจกหนักจัดเต็มจริงๆนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะครับ แจกเหมือนว่าพรุ่งนี้มันจะปิดแล้วจริงๆนะ <laughs> ก็แจกเยอะมากๆนะครับ ทุกคนในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะ ก็อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ 623 นะครับ ทุกคนก็ ผมก็อยู่ที่เลเวล 49 นะครับ ยังไม่ถึง 50 เลยนะ ก็ ทุกคนก็น่าจะ 50 กันหมดแล้วมั้งวันนี้ผมยัง 49 อยู่เลย เพราะว่า ขาดหายไป 1 วันนะ ไม่ได้เล่น 1 วันนะครับ ก็ <laughs> ทุกคนน่าจะแซงไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวมาดูอันดับพลังนะครับ อันดับพลังอยู่ที่อันดับที่ 19 นะครับ ก็เอ้ยเลเวลก็ 49อุ้ยบางคนยัง 46 อยู่เลย อันนี้มีคิงปะนะเฮ้ยเวอร์4เลเวล 46 นะ แต่ว่าพลังเยอะกว่าผมอีก เดี๋ยวขอดูก่อน โคตรเวอร์เลยนะทุกคนแต่ละคนนะเนี่ย อันนี้ก็คนไทยนะนี่ก็คนไทยนะ อันนี้ก็น่าจะคนไทยนะอากินะ อันนี้ก็คนไทยนะ น่าจะคนไทยเหมือนกัน โอ้โห TH เยอะมาก คนไทยครองเซิร์ฟปะเนี่ยฮัลโหลโอ้ไทย อันนี้ก็น่าจะคนไทยเป็นเสื้ออังกฤษ โอ้โห โอ้โห อันนี้ล่ะ โอ้โห คนไทยล้วนเลยวะเนี่ย D7 G โอ้โห อันนี้น่าจะคนไทยล้วนๆเลยนะ ดูทุกคนเซิร์ฟเวอร์จินย่อโดนไทยครอบครองครับตอนเนี้ย <laughs> โดนคนไทยครอบครองครับตอนนี้ <laughs> ก็อันดับพลังอยู่ที่ 19 นะครับ ตัวละครสุดแกร่งอยู่ที่ 7 นะครับ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> พันด่านอยู่ที่ 7 นะครับ ตัวละครสุดแกร่งอยู่ที่ 13 นะครับ เป็น จีนอสนะ เจนอสนะครับจีนอส เจนอส มันก็เหมือนกันนั่นแหละนะเกียวก็อยู่อันดับที่ 2 นะครับ เป็น กิวของคนไทยนะครับ อันนี้นะ กิวของคุณโปนะ โปอ่านว่าโปหรืออ่านว่าปอนี่แหละ น่าจะโปนะ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับใน เฮาก่อนนะ เดี๋ยวอัปเดต ID ก่อนนะครับว่า มันเป็นยังไงแล้วนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวค่อยพาไปดูนะ ของแจกผมบอกเลยว่าจะหนักจัดเต็มจริงๆนะครับทุกคน สำหรับของแจกเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะครับ มาดู figure นะครับทุกคน figure ผมก็อยู่ที่ ขั้นที่ 4 นะครับ ก็ยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะ ดูนะ ไม่ได้อัพไม่ได้อะไรสักเท่าไหร่นะสำหรับ figure นะเพราะว่า โกไม่มีนะครับก็คือตังไม่มีนั่นเองนะครับทุกคนส่วนตรงนี้ก็ยังไม่ได้อัพเหมือนกันนะอันนี้ได้อัพมาหนึ่งนะอัพแค่ถึงเลเวล1เนี่ยก็ยังไม่ได้ค่อยอัพนะอันนี้ยังไม่ได้ปลดเลยนะเนี่ย <laughs> พลังก็ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมไม่ถึงคนอื่นนะทุกคนไม่เท่ากับคนอื่นนะขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจนะเอาง่ายๆมาดูตัวละครนะครับก็ เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครนะครับทุกคนก็มีจีนอสร่าง2นะครับตอนนี้ตัวแบกตัวตึงแล้วก็มียุงแดงนะครับลูกรักนะครับทุกคนแล้วก็มีโซนิกนะครับที่เขาแจกฟรีโจซีที่สุ่มได้มาอะตอมิกที่สุ่มได้มาแล้วก็ปู่บอมนะครับเป็นคอหลักนะครับที่เขาแจกนะครับก็คือ เซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะครับทุกคนมันจะแจกแน่ๆก็คือมี เจนอสร่าง2นะครับเจนอส SR นะแล้วก็มีโซนิกอันนี้ก็รู้อยู่แล้วนะเซิร์ฟเวอร์ไทยก็แจกกันแล้วนะแล้วก็มีปู่บอม มีเกียโลมีซอมบี้แมนแล้วก็มีจักรพรรดิเด็กนะให้เลือก1ใน4ตัวนี้นะครับทุกคนก็ แนะนำทุกคนแนะนำให้เลือกเป็นปู่บอมนะครับเป็นคอที่ดีที่สุดแล้วนะคอที่ดีที่สุดแล้วนอกจากแบบพวก SSR บวกนะพวกนั้นแบบเกียโล ม้านะเกริวดิไม่ใช่เกียโล เกริวนะพวกม้าอะไรแบบนี้โบลอส UR อะไรแบบนี้อันนั้นก็มันอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะอันนี้อยู่ในระดับของสายฟรีอย่างเรานะกับเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะที่เปิดนะครับทุกคนก็ แนะนำให้เลือกเป็นปู่บอมนะครับทุกคนนี่แล้วก็แจกอาวุธ3ดาวของ4ตัวนั้นด้วยนะนี่ จะมีจักรพรรดิเด็กซอมบี้แมนเกียโลแล้วก็ปู่บอมนะแจก4ตัวให้เลือก1ใน4นะแล้วก็ อาวุธก็ให้เลือก1ใน4เหมือนกันนะครับทุกคนตรงนี้นะแล้วก็มีหินตรงนี้ด้วยนะทุกคนหินอันนี้ก็ สุ่มตัวแดง220ใบก็จะได้มันมานะครับตรงนี้นะก็โอเค แล้วก็ มีตรงไหนอีก อันนี้ก็อัปเดตพวกพลังพวกอะไรก็ไม่น่าจะมีอะไรนะเดี๋ยวผมพามาดูนะครับในสัปดาห์นี้มาแจกอะไรบ้างนะครับ1นะครับทุกคนก็คือมันน่าจะเอาออกไปแล้วมั้ง น่าจะเอาออกไปแล้วนะเพราะว่าผมรับไปแล้ว ถึงเลเวล40มันจะแจกตั๋วม่วง20ใบ20ใบนะทุกคนแจกตั๋วม่วงแม่งเหมือนแจกตัวเหลืองเลยทุกคน 20 ใบทุกคนถึงเลเวล40ทุกคนจะได้รับตั๋วม่วง20ใบนะครับก็ใครที่ ได้แล้วก็ไปสุ่มมาได้ตัวอะไรก็สามารถไอ้นี่ผมได้นะครับคอมเมนต์บอกผมได้นะคอมเมนต์ขิงกันได้นะครับทุกคน สำหรับตั๋วม่วง20ใบนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูแล้วกันว่า ตั๋วม่วงอ่ะผมสุ่มไปกี่ครั้งแล้วนะเนี่ยตั๋วม่วงผมสุ่มไป46ครั้งแล้วนะครับ เพราะว่าผมได้ ผมสุ่มไปเกือบเท่าไหร่อ่ะ10 20ประมาณ20ครั้งมั้ง แล้วผมได้หิน เอ้า อ๋ออันนี้ rate up สิแล้วผมได้หินไม่ฮีโร่ก็ปีศาจนี่แหละครับทุกคนได้หินสักตัว แล้วมันจะรีนะเหมือนมันจะ reset นะครับเนี่ยผมก็เหลือแค่46ครั้งนะก็ อีก กี่ครั้งอะ อีก34ครั้งนะผมก็จะได้การันตีนะการันตีสีทองนะไม่ใช่การันตีที่เลือกไว้นะการันตีสีทองนะผมก็เลือกเป็นฟินิกแมนนะครับทุกคน แนะนำนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะใครที่ยังไม่ได้มาเล่นก็ถ้าใครแบบหาเซิร์ฟลงแบบ แก้เบื่อเซิร์ฟไทยอะไรแบบนั้นก็สามารถมาลงเซิร์ฟเวอร์จีนย่อได้นะแต่ว่าตัว bug ก็จะมีมาเยอะอยู่พอควรนะก็เหมือนเซิร์ฟเวอร์ไทยนั่นแหละทุกคนก็ 2-3 คน 3-4 คนนะมันจะมีทุกเซิร์ฟนะ สัปดาห์นี้นะครับมันจะแจกเป็นโซนิกนะครับทุกคน10เศษนะมีตั๋วแดง10ใบมีกล่อง SSR 15มีกล่องเอ้ยมีตั๋วการ์ดอัพดาวอีก10มีเพชร500มี ตั๋วอัญเชิญเอคออ่ะอีก10แล้วก็ตั๋วม่วง10ใบทุกคนเอาอีกแล้วนะแจกตั๋วม่วงอีกแล้วคือแบบ แจกแบบ <laughs> แจกแบบ แจกตั๋วม่วงอีกแล้วคือแจกตั๋วม่วงเหมือนแจกตั๋วแดงตั๋วเหลืองเลยอ่ะ แจกเยอะมากนะสำหรับตั๋วม่วงนะสำหรับตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็มีกิจบาคุซันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็มีหินปีศาจแจกไป4อันนะครับอันนี้ก็ใช้เพชรซื้อก็สำหรับ การใช้เพชรซื้อก็ผมว่าฟรีนะสำหรับผมก็ยังเรียกว่าฟรีอยู่เหมือนกันนะครับฟรีอยู่เหมือนเดิมนะสำหรับตรงนั้นนะอันนี้เซิร์ฟเวอร์ไทยก็แจกนะก็มีเหมือนกันแล้วก็อันนี้เป็น ขึ้น ขั้น rank นะครับทุกคน แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็มีเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นทัตสึมากิ UR นะ แล้วก็อยู่ไหนเอ่ยอันนี้ก็เป็นการแจกตั๋วเหมือนเดิม เดี๋ยวผมหาดูให้ ที่แจก ตรงนี้นะครับทุกคนแจกอีกแล้วนะครับ สุ่มตั๋วแดง10ใบนะครับทุกคนจะได้ของตามนี้นะ30ใบก็จะได้ของตามนี้จนถึง200ใบนะก็จะได้ไอ้ ลูกไอ้ เม็ดลุงเนี่ยไอ้ดาวเม็ดลุงเนี่ยนะครับทุกคน5ลูกนะเพื่อเอาไปแลกของนะครับอันนี้ ตรงจุดสำคัญมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะเนี่ยมันจะมี reset 4ครั้งนะก็คือครบ200 reset มาเริ่ม1ครบ200 reset มาเริ่ม2อะไรแบบนี้น่า จะประมาณนี้นะอันเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าผมแปลไม่ผิดอะนะ จุดนั้นมันไม่สำคัญเท่าจุดนี้ทุกคนตรงนี้ แจกเป็นหินปลุกเอ้ยไม่ใช่หินปลุกตื่น หินอัพนะหินอัพหินปีศาจหินฮีโร่เลือกนะครับ1กล่องยังไม่พอทุกคน อันนี้ ผมแปลแล้วผมงงๆ อันนี้ผมแปลแล้วผมงงๆนะครับทุกคนแต่ว่า เท่าที่ดูมามันจะมีตัว ทัตสึมากินะครับทุกคนคิงแล้วก็มี คิงกับเมทัลแบทก็คือกระบองเหล็กนะแล้วก็โบลอสแต่มันมีคำว่ากระตุ้นปลุกตื่นอะ ไม่รู้ว่าเป็นทัตสึมากิแต่ว่าทัตสึมากิอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นทัตสึมากิร่างสองนะ แต่ผม คิดว่าอาจจะเป็นพวกคิง กระบองเหล็กกับบูลอสอันนี้มันจะเป็นร่างสองด้วยหรือเปล่า ผมก็ยังคิดอยู่ว่ามันจะใช่หรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะเป็นร่างแรกนะ แบบคิงก็คิงร่างแรกอะไรแบบนี้กระบองเหล็กก็ร่างแรกเพราะว่ามันเป็น SSR บวกมันน่าจะให้หินมามากกว่านะมันไม่น่าจะให้มาแบบนี้หรอก แต่ก็ถ้าแจกเป็นทัตสึมากิก็โอเคนะเพราะว่าผมสุ่มเกลือมากนะสำหรับ ตู้ rate ทัตสึมากินะครับทุกคนก็อันนี้ก็ถ้าใครแปลออกใครเก่งภาษาจีนก็สามารถแปลแล้วก็คอมเมนต์บอกได้ใต้ล่างคลิปนะทุกคนแล้วก็อันนี้ก็อาวุธนะเหมือนกับที่แจกปูบอมนะทุกคนสำหรับอันนี้นะส่วนใครที่ยังไม่ได้ลงเล่นในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับแต่อยากเล่นกับผมนะผมมีแผนที่จะไปลงเซิร์ฟเวอร์ใหม่กับคนดูนะครับเซิร์ฟเวอร์527เอ้ย526นะเอ้ย626นะครับทุกคน626ก็เลขสวยอยู่นะ626เรื่องจีนย่อนะครับทุกคนอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่านะก็คือจีนย่อมันจะเปิดทุกๆ3วันนะไม่ใช่ ไม่ใช่ที่ผมพูดวันเปิดวันอังคารก็เปิดวันศุกร์นะจริงๆมันน่าจะเปิดทุกๆ3วันนะเห็นคอมเมนต์บอกอยู่นะครับก็คือ มันเพิ่งเปิดวันพฤหัสมาใช่ไหมเมื่อวานมัน วันนี้วัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็น่าจะเปิดวันอาทิตย์นะครับทุกคนรอดูนะว่ามันจะเปิดวันอาทิตย์หรือเปล่าแล้วผมก็จะมาลงเล่นนะครับทุกคนกับคนดูนะเพราะว่ายังมีวิสนะวิสก็จะมาลงนะครับแล้วก็คุณกายก็จะมาลงด้วยกันนะครับทุกคนแต่ว่าเซิร์ฟนี้ไม่ทิ้งนะเซิร์ฟนี้ไม่ทิ้งนะครับเพราะว่ามีลูกรักอย่างยุงนะครับยุงแดงร่างสองนะ ผมไม่ทิ้งแน่นอนนะ มาทุกคนเดี๋ยวผมขอ ไปลอง กับไอ้นี่ละกันลองตีก่อนละกันก่อนที่จะจบคลิปไปนะทุกคน ขอลองกับใครขอ อันดับพอๆกันละกัน <laughs> โอ้มีทัตสึมากิไม่น่าสู้ได้ คนที่มีทัตสึมากินะขอลองกับคนนี้ละกันนะครับทุกคนมี เขาเลือกเป็นคอเจเอ้ย เจโลมานะโอเค เอ้ยผมไม่ได้ใส่มูบิงไรเดอร์มานะในทีมลืมนะอันนี้ เป็นฝั่งสีเงาฝั่งสีเงาใส่โซนิกนอนเทคติ้งไปแล้วนะแล้วก็ยุงแดงปาดไป 130,000 damage ยังไม่ตายนะสำหรับปู่บอม ยุงแดงผมปาดส่วนคืนกลับไปนอนเทงเต้งนะครับแล้วก็ปู่บอเอ้ยไม่ใช่จีนอตยิงอาวุธ3ดาวสุดหล่อที่ 330,000 damage นะเป็นบูลอสนอนเทงเต้งไปแล้วนะแล้วก็ buff ให้เจนอตเหมือนกันเจนอตก็ยิงส่วนคืนกลับมาอาวุธ3ดาวไม่อาวุธ2ดาวนะ210,000 damage นะแล้วก็ติดเผาไหม้ไปอะตอมิกก็อะตอมิกคิดซึมไปปาดไปติดบทขยี้1ตัวนะครับส่วนโจซีก็ได้แค่ตีธรรมดานะครับเพราะว่าไม่มีลูกไฟนะครับ มาใน turn ที่2นะครับโซนิกก็ได้ฝั่งสีเงาใส่ กระบอกเอ้ยไม่ใช่กระบอกอะตอมิกนะอะตอมิกก็นอนเทงเต้งไปอีกแล้วนะยุงก็ปาดไปนะแล้วก็ยุงผมก็ขอปาดส่วนขึ้นกลับไป 170,000 damage นะนอนเทงเต้งนะสำหรับมูมิงไรเดอร์นะครับจีนอตก็ยิงขีปนาวุธอะไรวะน่ะ170,000 damage นะอาวุธ3ดาวยุงแดงไล่โจมตีไปนะ40,000 กว่า damage นะแต่ว่าไม่ตายนะครับหิวเลือดคืนกลับมาได้นะแล้วก็ยุงแดงก็ไล่โจมตีมาส่วนมาเหมือนกันนะแล้วก็ยุงแดงผมก็ไล่โจมตีจีนอตไปยังไม่ตายนะครับถึกอยู่นะแล้วก็ปู่บอม ตีไอ้นี่ไปนะ ไอยุงนะแล้วก็ยุงไล่โจมตีไปนอนเทงเต้งนะแล้วก็โซนิกฝั่งสี่เงาเหล่าสี่ทิศใส่ปู่บอมนะนอนเทงเต้งแล้วก็ยุงแดงขอปาดหน่อยละกันนอนเหมือนกันนะขอล้างแค้นให้ปู่บอมละกันนะแล้วก็จีนอตยิงไป 98,000 damage นะยุงแดงไล่โจมตีไป turn นี้จะนอนเทงเต้งไหมนอนเทงเต้งไปแล้วนะครับทุกคน <laughs> ก็ขอสู้กับคอปู่บอมละกันเพราะว่ามันจะได้ถึกๆทนๆนะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวแป๊บนึงเพราะว่าผมลืมใส่มูเมงไรเดอร์นะ มูเมงไรเดอร์ คาเมนไรเดอร์อยู่ไหนเนี่ย นี่คาเมนไรเดอร์นะแล้วก็เป็นแบบนี้โอเค เดี๋ยวผมหา ในเพื่อนดีกว่า FC พี่ครับ ขอบคุณนะครับอ่ะเขามีทัศน์เมื่อกี้ก็ไม่เป็นไรอ่ะขอลองสู้หน่อยละกันแพ้ก็ไม่เป็นไรนะ มาก็สู้กับคน GT เอ้ย G4X นะก็เป็นโซนิกของเขาได้เปิดก่อนนะแล้วก็มูมิงไรเดอร์ buff ให้เจนอสนะครับโดนกาโร่เขาเขกหัวคืนกลับมานะกาโร่ก็ปล่อยหมัดจากกาโร่มาปั๊บ 88,000 damage นะเจนอสผมก็ขอยิงส่วนกลับไปละกันปั๊ม 150,000 damage นะทุกคนแทบจะไม่เข้าเลยนะเพราะว่าติดโล่ปู่บอมนะกาโร่ก็เขกหัวคืนกลับมานะทัตสึมากิก็ฟูยุไคฮินาเตะมานะครับ 270,000 damage ติดสนามพลังไป4ตัวนะติดทุกตัวเลยนะแล้วก็ยุงแดงของเขาไล่โจมตีมา 50,000 damage นะครับโดนสนามพลังนอนเท้งเต้งแล้วนะสำหรับโซนิกผมนะแล้วก็ยุงแดงผมก็ขอปาดส่วนขึ้นกลับไปไม่เข้านะครับเพราะว่าโล่หนามากนะแล้วก็โจซีก็ได้ ulti ติดสนามพลังไป 1 2 2 ตัวนะทุกคนแล้วก็กาโลเขาก็เขกหัวคืนกลับมานะโซนิกของเขาใน turn ที่2นะครับฝั่งสีเงาเหล่าสี่ทิศมาจังหวะนี้นอนเท้งเต้งนะสำหรับG4 เอ้ยโจซีนะไม่ใช่ G4 แล้วก็กาโลเขกหัวคืนมา ulti นะแล้วก็ยุงแดงไล่โจมตีมาอย่างนะเกียร์น้อยผมก็ถึกอยู่นะแล้วก็ ทัตซึมากิก็ ulti มาฟูยุไคนะครับ20,000หรือ200,000 20,000นะตะกี้น่าจะ20,000แล้วก็เจนอสเขาก็ตีเอ้ยตีธรรมดามะเตะเตะไม่ใช่ตีไม่ใช่ต่อยเตะ <laughs> ยุงแดงเขาก็ไล่โจมตีมานะปูบอมก็ตีธรรมดายุงแดงก็ไล่โจมตีอีกรอบเน้นๆเลยนะยุงผมก็ขอปาดหน่อยแล้วกันไม่เข้านะครับทุกคนถึกมากเลยนะแล้วก็เจนอนก็ขอยิง ulti ปรับ300,000 damage นะทุกคนโซนิกนอนทิ้งติ้งนะแล้วก็ยุงแดงผมไล่โจมตีไปนะแล้วก็กาโลเคกหัวคืนกลับมานะ กาโลก็ปล่อยหมัดจากกาโล ปั๊บมาเอ้ยแทบจะไม่เข้าเลยนะเพราะว่าโลกก็หนาแต่ว่ายุงแดงไล่โจมตีมามันเข้านะครับจังหวะนี้แล้วก็ทัตซึมากิก็เอาอีกแล้วนะครับ มันไม่ค่อยเข้าหรอกทัตซึมากิแต่มันทิ้งสนามพลังไว้นะแล้วเจนอสเขายิงมาปั๊มระเบิดปืนจักรกลนะแล้วก็ยุงแดงไล่โจมตีโล่ยังหนาอยู่นะเจนอสยังยืนถึกอยู่ยืนไหวไหมยังยืนไหวอยู่นะโอ้โหปู่บอมตีมายังยืนไหวไหมลูกรักโอ้โหไม่ไหวเลยนะนอนยังไม่นอนนะแล้วก็ยุงแดงผม ulti เป็นโอ้โหไม่เข้าเลยฮัลโหล <laughs> กะเราก็เขี่ยหัวขึ้นกลับมาไม่ได้ยิงนะสำหรับเจนอสนะเรียบร้อยนะแบบนี้ก็น่าจะไม่น่ารอดนะ ก็ยุงแดงไล่โจมตีมาแล้วก็ทัตซึมากิก็ได้ ulti ไป ดูนะว่าผมจะยืนได้นานสักเท่าไหร่นะแล้วก็ยุงแดงไล่โจมตีมายุงลูกรักอย่าเพิ่งตายยุงไม่เอื้อตายเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยนะยังไงก็สู้ทัตซึมากิไม่ได้อยู่แล้วนะอ่ะใครเนี่ยตั้งชื่อเหมือนผมเลยนะ เขาเลือกเป็นซอมบี้แมนนะมาขอตบเป็นคนสุดท้ายก่อนจบคลิปแล้วกัน จะตบหรือจะโดนตบก็ไม่รู้นะ buff ให้เจนอสนะเจนอสเขายิงมาก่อนนะ หมู่150,000เอ้ย185,000นะแล้วก็เจนอสผมก็ยิงส่วนคืนกลับไประเบิดปืนจักรกลขั้นสุดยอด700,000นะครับไปหมดเลยแล้วก็ฝั่งสี่เงานอนทิ้งเตี้ยงไปเลยเรียบร้อยนะครับจบเร็วมาก <laughs> ถ้าไม่ใช่คอปู่บอมก็ได้อยู่นะสำหรับเจนอสผมนะก็รอผมได้ทัตซึมากิก่อนละกันเถอะ <laughs> ก็ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเล่นเรื่อยๆแล้วก็ดอง ตัวดำเรื่อยๆนะครับทุกคนเนี่ย ผมก็ ซื้อมาครบแล้วนะตัวนำ36ตัวก็มีตอนนี้มี47นะครับ วางแผนอนาคตเอาตัวใหม่ๆนะครับทุกคนเพื่อมาเล่นหนุกๆนะสำหรับจีนย่อนะไม่ได้จริงจังเวอร์วังอลังการขนาดนั้นนะไม่ได้วางแผนอะไรนะตัวใหม่มาตัว อวยก็จัดครบ180ใบจัดครบ180ใบจัด <laughs> ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะทุกคน เป็น support ตอนนี้เป็นใต้ดินหรอ เฮ้ยดีอยู่นะเนี่ย มันได้ลูกแก้วตอนเลเวลเท่าไหร่160นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ไทยนะ โอ้โหน่าจะ200อะเซิร์ฟเวอร์เนี่ยโอ้โห โอเค <laughs> โอเค ไม่เอาแพงครับแพง200นี่น่าจะ เติมตรงนี้ก็น่าจะถึงอยู่แหละ68นะแต่ว่าเติมตรงนี้น่าจะมั่นใจกว่านะ68นี่เท่ากับทัสเอ้ยฟูบุกิป่ะ
地獄の
60เอ้ยพอๆกันเลยนี่แต่
と言った方がわかる。
น่ามันน่าสนใจตรงที่แบบ มันมีหินปลุกตื่นอะจากบาคุซันอะนั่นอะ แต่ไม่ ห้ามใจตัวเองเอาไว้ <laughs> ก็7 วันนะครับใน One Punch Man เซิร์ฟจีนย่อนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเล่นสู้ใครไม่ค่อยได้หรอก <laughs> สู้ใครไม่ค่อยได้หรอกผมอ่ะก็อันดับหนึ่งก็เวอร์วังอลังการนะเขาเอาโกลิบาสนะครับทุกคนสำหรับที่ผม เฮ้ยผมไม่ได้ทำคลิปบอกนะว่าที่มันมีโกลิบาสมีพวกพี่ดำอ่ะ SSR บวกพร้อมอาวุธอ่ะดีนะที่เขาเอาโกลิบาสอ่ะถ้าเขาเอา พี่ดำบวกอาวุธ3ดาวอ่ะอันนั้นคือแบบ สู้ไม่ได้เลยนะแต่ว่าที่เขาเอาโกลิบาสเพราะว่าไอ้นี่ด้วยแหละเพราะว่ามันมีหินปีศาจแจกด้วยแหละแต่ว่าถ้าใครแบบได้อันดับหนึ่งจริงๆอ่ะที่ โอ้ผมไม่ได้ทำคลิปมาบอกนี่หว่าตรงนั้นกิจกรรมตรงนั้นอ่ะ <laughs> ถ้าได้ตรงนั้นจริงๆแบบ เอาพี่ดำบวกอาวุธ3ดาวจะอยู่นานกว่านะผมอยากได้มากนะตรงนั้นแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเรามันสายฟรีนะ สายฟรีแหละ <laughs> สายฟรีแหละเติมน้อยก็ได้เติมเอาไอ้นี่อาวุธ3ดาวของเจนอสนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกดกดกดให้ผมด้วยนะครับใครที่มีคอมเมนต์อยากสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปนะครับทุกคนหรือว่าใครที่จะไปลงเซิร์ฟเวอร์จีนย่อกับผมนะครับเซิร์ฟต่อไปนะครับ626ก็คอมเมนต์ได้เลยนะหรือว่าทักมาในเฟซผมนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มนะครับผมจะสร้างกลุ่มเซิร์ฟเวอร์จีนย่อ626นะครับใครที่จะมาเล่นด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายครับไว้เจอกันนะครับ